อ่ะอันนี้จะเป็นใบงานนะคะ เสริมประสบการณ์นะคะ บูรณาการรวมกับศิลปะสร้างสรรค์นะคะ หน่วยหนูน้อยจิตใจดีให้เด็กๆดูรูปนะคะ อันไหนควรปฏิบัติไม่ควรปฏิบัติ ช่องไหนควรปฏิบัติให้ใส่เครื่องหมายถูกลงไปทำได้ไหมคะ รูปแรกสาดน้ำใส่เพื่อนควรปฏิบัติไหมคะ ไม่ควรกากบาท ต่อไปล้างจาน
ตั้งใจได้
ได้ ต่อไปอ่านหนังสือ
ได้
ได้ ต่อไปล้างรถ ได้ ต่อไปจะต่อยเพื่อน
ไม่ได้
ไม่ได้ ต่อไปขโมยของได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้อะเด็กๆต่อแถวค่ะ เป็นแถวตอนลึกมา
แต่ทำอะไรอยู่
อ่ะรับใบงานแล้วไปหยิบดินสอตะกร้าสีตัวเองมา
เด้อ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ของว่า
ไปขอบคุณครับด้วย
กระเป๋า